ต่อไปสุอุปสัคเป็นอุปสรรคตัวที่สิบห้า มีอัดท่านยกมาพอเป็นตัวอย่างมีอยู่สาม สามความหมาย ความหมายแรกสุทถุหรือสัมมา สุทถุก็ได้สัมมาก็ได้ แปลว่าถ้าสุทถุแปลว่า ด้วยดี ถ้าสัมมาแปลว่าโดยชอบ สุทถุแปลว่าดีสัมมาแปลว่าชอบ อย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างสุขโต สุขโตเวลาเราแปลเราก็แปลว่า ผู้เสด็จไปดีแล้วใช่ไหม สุขโตผู้เสด็จไปดีแล้ว สุแล้วก็คะโตคะโตแปลว่าไปสุแปลว่าดี หรือสุแปลว่าชอบก็ไปชอบ ไปดีไปชอบ ทั้งสุตุทั้งสัมมาเป็นนิบาตครับ ยังไม่ถึงนิบาต ต่อไปอัตที่สองของสุอุปสัคคือสมิทธิ สมิทธินี้แปลว่าสำเร็จแปลว่าสมบูรณ์แปลว่าบริบูรณ์แปลว่าเพียบพร้อม ครบถ้วน ยกตัวอย่างสุภิกขัง สุแปลว่าบริบูรณ์ภิกขังแปลว่าอาหารภิกษาไง มีไหมสุภิกขภัยมีไหม มีแต่ทุพภิกขภัย <laughs> ถ้าดีคงไม่เป็นภัย <laughs> ภัยเพราะข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ <laughs> สุภิกขังแปลว่าข้าวปลาอาหารสมบูรณ์ ต่อไปอธิสามสุขัตถะ สุขัตถะก็แปลให้แปลว่า ง่ายๆสบายๆสะดวก ง่ายสบายสะดวก สุขัตถะ ใช้ในความหมายของคำว่าสุข กินเป็นสุข นั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขหลับเป็นสุข ยกตัวอย่างสุกะโร สุกโรนี้ไม่ได้แปลว่าหมูนะ อย่าแปลทับศัพท์ว่าสุกรแปลว่าหมูไม่ใช่ ถ้าหมูต้องเป็นสูกะโร นะต้องเป็นสระอูถ้าแปลว่าหมูต้องเป็นสระอูสูกะโร ถ้าสุกะโรเนี่ยแปลว่าทำง่าย บางคนเนี่ยจะไปเอาคำสองคำมารวมเป็นเดียวกันเรื่องหมูหมูทำง่ายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบาลีเขาจะเป็นสูเขาไม่เป็นสุ แปลว่าหมูไงสูกะโร สูกะโรแปลว่าอ๋อสูกะโรเหรอ แปลว่ากินง่ายนอนง่าย สูกะ ไม่มีขอไข่สูกะโรนะ อุปสรรคเดียวกันแต่ว่ามันจะไม่เป็นสุกะโรแปลว่าหมูจะไม่มีรูปเป็นสุกะโรมีฉบับไทยเป็นสุกะโร แต่สูกะโรแปลว่าหมูสุกะโรแปลว่าทำง่าย ยกตัวอย่างมาเท่านี้เป็นต้น